สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ชาวราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และเป็นที่รู้จักในสัญลักษณ์ของงัวชาวราศีพฤษภเป็นคนซื่อสัตย์มัธยัสถ์ใจดีและมีลักษณะของคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีเสียงที่น่าชวนให้ฟังถ้าต้องการแรงงานในการเก็บเกี่ยวผลไม้แล้วก็ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนแรกที่ไปช่วยอย่างแน่นอนและเต็มที่ชาวราศีพฤษภรักทุกอย่างที่ดีและสวยงามและพวกเขามักรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่น่าพึงใจผู้คนที่เกิดในราศีพฤษภมักชอบอะไรที่กระตุ้นความรู้สึกและสัมผัส
สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงนะครับดึงพลังงานดีๆเอาพลังงานบวกมาให้ทุกท่านนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังนะครับอาจารย์ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่านี่ไม่ใช่การทำนายดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะครับเป็นการดึงไพ่การจับไพ่เอาพลังงานบวกดังนั้นแล้วขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟัง รับฟังแต่สิ่งดีๆรับฟังแต่พลังงานบวกกลับไปนะครับ ไพ่ทั้งหมดที่อาจารย์ได้ตั้งจิตก็คือได้เปิดไว้แล้วนะครับ สิ่งที่พลังงานผุดขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คือการตื่นรู้นะครับ อาจารย์ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ท่านได้ตื่นรู้แล้ว ตื่นรู้ในที่นี้หมายความว่า จากอดีตที่ผ่านมาจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับโรคระบาดเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจสภาวะตกงานนะครับที่ท่านพบเจอมาร่วมปีร่วมสองปีทำให้สภาวะทางจิตใจทำให้จิตตกนะครับ แต่ในเมื่อมันตกมาสักพักหนึ่งแล้วจนมาณ ปัจจุบันนี้นะครับช่วงนี้พลังงานที่ท่านได้เข้ามารับฟังนี่นะครับถือว่าท่านนั้นปลงแล้วเขาเรียกว่า ตื่นรู้แล้วสามารถที่จะปรับตัวได้แล้วไม่ได้เศร้าหมองไม่ได้โทษโชคชะตาเหมือนแต่ก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้คือพลังงานแรกเลยนะ ดูว่ามันใช่พลังงานของท่านไหมครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ใช่ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช่มาฟังต่อนะครับ พลังงานไพ่ขึ้นมามีแนะนำสิ่งดีๆเพิ่มเติมนะครับ พลังงานของการตื่นรู้ของท่านในที่นี้หมายความว่านะครับ ท่านที่ สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับ ไม่โทษโชคชะตาแล้วเรียกได้ว่าผันตัวเข้ามาในการบุกเบิกในการตั้งต้นใหม่เต็มที่แล้ว ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจมันจะยาก การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันจะยาก แต่ว่าท่านนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดนะครับ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับไพ่ชุดนี้นะครับ ในนี้ไพ่แนะนำให้ท่านไปรับพลังงานบวกๆเพิ่มนะครับ เช่น ไปแหล่งธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขา แม่น้ำ หรือแม้แต่กระทั่งทุ่งนานะครับ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดนะครับ สิ่งดีๆเหล่านี้นะครับ จะทำให้ท่านเกิดพลังจากที่ท่านตื่นรู้จะกลับกลายมาเป็นหลุดพ้นจากเขาเรียกว่าวงจรของความวิตกกังวล จะเกิดไอเดียใหม่ๆนะครับ ที่จะสามารถไปต่อยอดในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจการงานที่ท่านกำลังคิดอยู่นะครับ บางท่านนะครับตกงานมาได้สักพัก แต่ก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ช่วงนี้กำลังคิด เขาเรียกว่ากำลังคุ้นคิดว่าจะทำธุรกิจอะไรดี จะลงทุนอะไรดี เสี่ยงจะขาดทุนโน่นนี่นั่นในความคิดมันจะเต็มหัวไปประมาณนี้นะครับ อาจารย์แนะนำนะครับตามพลังงานไพ่ไปแหล่งธรรมชาตินะครับ ถอดรองเท้าเดินเหยียบบนหญ้านะครับ รับพลังงานจากดิน รับพลังงานจากแม่น้ำนะครับ แล้วไอเดียจะบังเกิดในความคิดในห้วงลึกๆของท่านนะครับ รับรองกลับมาได้สิ่งดีๆในการเริ่มต้นทำงานในการเริ่มต้นทำธุรกิจแน่นอนนะครับ พลังงานไพ่ยังบอกอีกนะครับว่าช่วงนี้เหมือนท่านจะ in love ด้วยหรือเปล่านะครับ in love ในที่นี้หมายความว่า อาจจะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจอยู่นะช่วงนี้ได้พูดคุย เขาเรียกว่าทำให้หัวใจพองโตนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะ พลังงานไพ่ขึ้นมานี่อาจารย์ก็แนะนำว่าถ้า ครบคบกันแล้วคุยกันแล้วมีความสุขนะครับ ตอนนี้ ถือว่าเหมือนมีเกณฑ์เขาคนนั้นที่จะเป็นเนื้อคู่นะครับ ขอให้เขาเรียกว่าคุยต่อได้เลย ไม่ต้องคิดวิตกกังวล พลังงานดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับ ถ้าท่านคิดออก ถ้าท่านคลิกทีหนึ่งนี่สามารถพลิกชีวิตท่านได้เลยนะครับ ยังไงพลังงานไพ่ขึ้นมาดีขนาดนี้แล้วอาจารย์ก็ขอแนะนำเพิ่มเติมเลยแล้วกันเนาะก็คือถ้ามีโอกาสนะครับก็ไป ทำบุญช่วยเหลือบ้างนะครับช่วยเหลือคนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น ทำบุญบริจาคข้าวสารให้วัดนะครับบริจาคโลงศพหรือเขาเรียกว่าทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับที่วัดนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับ ยี่สิบบาทร้อยบาทตามกำลังศรัทธาเรามันจะช่วยส่งเสริมให้พลังบุญเรามีมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ ขอโชคขอลาภบูชาจากองค์พญานาคราชนะครับเนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนของท่านจริงๆนะครับท่านอาจจะมาเขาเรียกว่าให้โชคในด้านของความคิดไอเดียให้บังเจิดบางทีนอนอยู่ก็หลับไปบางทีอาจจะฝันแล้วก็เกิดความคิดอะไรดีๆขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นพลังงานไพ่ในรอบตัวของท่านในช่วงนี้นะครับ และนี่ก็คือพลังงานโดยรวมที่อาจารย์จับไพ่ขึ้นมาให้ทุกท่านได้เข้ามารับฟังนะครับและถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกว่ามันดีมีกำลังใจนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังในการแชร์ของท่านนะครับถ้าคนอื่นเขาฟังเขายิ้มได้เขามีความสุขนั่นคือเกิดบุญแล้วนะครับคนแชร์ก็ได้บุญคนทำก็ได้บุญต่างคนก็ต่างได้บุญได้กุศลกันเพิ่มขึ้นนะครับ และสุดท้ายก่อนจากจริงๆนะครับอาจารย์ก็ขออวยพรนะให้ทุกท่านที่กำลังเขาเรียกว่าหลุดพ้นแล้วคิดได้แล้วขอให้เจอทางที่ใช่ของตนในเร็ววันขอให้ได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆขอให้ได้เริ่มทำธุรกิจการงานในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้ให้หลุดพ้นจากวงจรที่เขาเรียกว่าความเครียดสะสมมานานให้เริ่มต้นใหม่เป็นคนใหม่มีความสุขนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ